สวัสดีครับ วันนี้ ก็ เริ่มร้านต่างๆเริ่มปิดแล้วครับ แต่ก็เตรียมของไว้แล้ว แต่ก็สุดท้ายก็ ลืม เพาเลตลืมซื้อเพาเลตไม่พอทำปีกซุปเปอร์อีก ก็เลย มาโพสต์นี้เล่นๆฮะ อันนี้ จะปล่อยขายให้นะครับ ตัวนี้เป็น ปืนที่ เพิ่งได้ลอง test เมื่อวาน ที่ว่าใส่ศูนย์หลังด้วย มันไม่ออกทำนองศูนย์มันคล้ายๆศูนย์นั่นแหละ แต่เพื่อบังคับเป้า บังคับการเล็งเป้าในตำแหน่งที่ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องผ่ารางนะครับส่วนหน้าก็มีอยู่ซีกเดียว ก็เล็งใต้นี้ไปเหมือนกันปกติ แต่ศูนย์หลังยังไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับที่ผมต้องการนะยัง แต่ก็ตัวนี้จะปล่อยออกไปก่อน ให้กับ ใครก็ได้ อันนี้ไม่ต้องเฉพาะ คนที่เคยอุดหนุนนะนี่คือเปิดโอกาสให้ครับ เป็นไม้ประดู่นะครับ แต่ผมมาทำสี ดำถ้าใครได้ไปหรือใครต้องการไปแล้วก็ ไปขัดออกสีดำออกก็เป็นประดู่มีลายมีแก่นมีกระพี้ติดอยู่ในนี้ครับ ส่วนรางนี่ก็ตรงเป๊ะแล้วครับ ไม้ดีมาก ไม้ราง ไปเจอมาที่โรงเลื่อยเป็นไม้เก่า แล้วก็ไกเป็นตัวพิเศษ ถ้า เขาเรียกอะไร เห็นชอบพูดว่าตัวท็อป เนี่ยไกตัวเนี้ยท็อป แต่ว่าท็อปก็ท็อปแต่ก็ยังท็อปไม่จริง ยังมีกว่านั้นอีกแต่ตัวเนี้ย คือล่าสุดแล้ว ใส่นิ่ม เหนียวนี่เหนียวนิ่มด้วย เนี่ยใส่อย่างนี้ก็ได้ เนี่ยเรียบร้อยเข้าแล้ว แล้วเหนียวนี่นิ่มมาก เหนียวนิ่ม มันนุ่มนิ่มใช้ได้เลยปีก4ปีก50นะครับ roller เดี่ยวอย่างนี้ มีศูนย์หน้าแต่ศูนย์หลังมันยังไม่นั่นเลยผมไม่ใส่ไปให้ ถ้าใครต้องการนะครับ ตัวนี้ 3,500 รวมส่งนะครับ ก็จะได้ลูกไป3ลูก ท่อม้วนสาย1อัน ยาง1ชุด แล้วก็ แต่ท่อม้วนสายนี้ผมจะให้สาย P120 ไปด้วย อันนี้นะครับ นี่อันนี้มันเหลาอย่างนี้ฮะที่จับ ผมเหลาเอาตามถนัดมือผม ด้านนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นเหลี่ยมเป็นแง่งเป็นเว้าอะไรก็ว่าไปอยากเหลาอะไรก็เหลาไป นี่ครับ 3,500 ครับ เดี๋ยวเราจะลองเทกันด้วยลูกยาว29อันนี้ลูก5มิลนะครับ ยาว29เซน ยิงด้วยสาย150กับ ยาง15เหลืองนะครับช่วงชัก75โอเคนะครับ อันนี้เป็นปืนทดลองนะครับ ทดลองก็ไกลดีอะไรรางก็ดีรางนี่ตรงเป๊ะเลย ไม่บิดเบี้ยวแน่นอนเพราะผมได้มาแล้วก็มาทิ้งไว้มันไม่บิดชักไปไหนเลย ตอนรีดมาตรงไงมันก็ตรงอย่างนั้นตลอดเวลาไม่มีเบี้ยวดีครับ แต่ในระยะอีกนานแสนนานก็ไม่รู้มันจะเบี้ยวหรือเปล่าแต่ดูแล้วไม่น่าเบี้ยว เพราะเขาว่าจากผู้รู้แล้วเขาบอกว่ารางเนี้ย มัน ไม่ค่อยบิด มันบิดยากแล้วมันก็ไม่ค่อยเด้งงอ ก็ลองกันดูครับ แค่ 3500 ครับแต่แรงแน่นอน เมื่อวานไปเทสปลานิลมานู่นแหละระยะ 7-8 เมตรนี่ก็ น้ำลึกประมาณเอวก็ นู่นแหละลูกก็จมไปทะลุออกไปปลา2 โล 3 โลนี่ยิงทะลุยันดินนะฮะ โอเคครับไปเทสกัน อันนี้ช่วงชักก็ช่วง ดึงยางก็จะนั่นหน่อยนะครับ จะไกลหน่อย กลายเป็น นี่แหละพิเศษละ อันนี้เราจะลองกันที่11 เมตรนะครับ ชัก75ลูก5 มิลยาว30กว่าไม่ถึง35นะครับ กับสาย150นะครับ